อยอ่าโอเคน้องออสโล่งใจละอ่าจีตงอยู่เอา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 ขอลาแล้วกันอ่าอ่าเขาเขาวันนี้เขารู้สึกดีใจยังไงบ้างไหมเพราะเขาเขา ชนะ
What you feeling right now after win?
Feeling feeling so good.
อ่า
I'm so grateful to God for bringing me here.
อ่า
Uh, just thank you. Thank you very much.
เออวันนี้ห้ายกเนี่ยเขาประทับใจยกไหนมากที่สุด
What is your uh, best shot in five round?
Uh, I think maybe the left head kick. I don't know. There's so many good shots. Shout out to my opponent, opponent Gang Mark.
What round? What is your favorite round?
ชู
Ah, Hayo.
ชูป่ะ
Yeah, yeah, yeah.
ชู
Two, round two.
ชูนี่แทบน็อกเลย แล้วยกสามนี่มันเกิดอะไรขึ้น
Uh, tell us about round three. What is what happened in round three?
อยู่โดนเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนเออ
And uh, round three, he caught me with a good shot, but Kim Chow shot,
เอ อ ฮะเขาว่าไง
shot.
Uh, again, can you tell in English?
I opponent bang
ปัง ปัง
uh, shot, mukop, mukop.
หมูอ๋อเขาชอบกินหมูกรอบ
หมูกรอบ หมูกรอบมันง่ายไปมันง่าย มันไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อ เขาเล็งเป้ายังไงต่อในการชกมวยไทยเนี่ยหลังจากนี้ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าเป้าหมาย
เป้าหมายเขาอ่ะใช่
What is your next goal?
My next goal is to get a fight on R W S, and I hope everybody comes to see it.
อ่ะเขาบอกว่าไงนะ
เขาอยากจะต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส
โอ้เหรออยู่ได้สินั้นเดี๋ยวนี้เลย บอกเขาหน่อย
อ่ะ Next time you should fight in อาร์ ดับเบิลยู เอส
Yes.
พิกัดเท่าไหร่ที่เขาชกดีที่สุดอ่ะ
What is your uh, weight that
ครับ ฮะ อ่า
Uh,
good for you?
ร้อยสิบสาม
อ่ะ
ร้อยสิบเก้า
เขาเขาถามเขาอีกทีว่าเขาอยู่อเมริกาทำไมเขาไม่ไปเล่นอเมริกันฟุตบอลทำไมเขามาชกมวยไทยเพราะอะไรอ่ะ
Uh, why don't you go to play N F L? Why you want to boxing in Muay Thai?
Because Muay Thai is very fun, and I'm around my friends all day, and it's just very fun.
เสี่ยโบ๊ทครับขอ รบกวนนิดนึงครับ อ่าขอขอบคุณใครบ้างเนี่ยวันนี้ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทหน่อย
Thank you.
อ่า thank you
Thank you to everyone.
thank you
Thank you to everybody, and especially
อ่า thank you โปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ท
Chad.
อ่าเสี่ยโบ๊ทอ๋อขอโทษครับเสี่ยโบ๊ทนะโบ๊ทเสี่ยโบ๊ทดูการชกเขาค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นมาเยอะมากโดยเฉพาะยิ่ง
เอาเอาไทยเลยฮะไทยครับ How many fight in Thailand?
เออ
Six.
ไฟต์ที่หกที่ชกในเมืองไทย
ไอ้ที่หกที่ชกเมืองไทยชนะเขาเขาชนะมากี่ครั้งครับ
ไฟต์ที่หก ชนะหกรวดหกไฟต์รวดครับ
โอ้ย
Win for six fight
โอ้
Six.
เอา six fight
โอ้สุดยอดเลยเขาเขาเขาเป็นนักมวยฝรั่งที่โชว์มีศิลปะแม่ไม้เลยครบเครื่องเลย
เป็นนักมวยอเมริกันคนแรกเลยที่ผมตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าเพชรยินดีอะคาเดมี่
เออ โอ้ โอ้
นะครับแล้วก็
ครับผม
คือเห็นความตั้งใจ
ฮะ
นะครับ แล้วก็พัฒนาการของเขา
ครับผม
นะครับ แล้วก็วันนี้จริงๆเป็นบทพิสูจน์เลยว่าประสบการณ์เนี่ยน้อยกว่าเยอะมาก
เออเออ
นะครับแล้วก็ต่อยไปต่อยไปก็เราก็คิดว่าน่าจะเป็นงานที่ยากนะ
ครับครับ
ก็ยากจริง ๆเพราะว่าสองยกเนี่ยด้วยประสบการณ์เขากะจะเอาน็อก
เออเออ ใช่
แต่พอเขาไม่น็อก
เออ
ตอนนี้ยกสามเริ่มเกือบตาเกือบแย่เกือบแย่เกือบแย่
ยกสามนี่โดนหมัด แล้วเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าเขาอยากจะชก อาร์ ดับเบิลยู เอส
ครับก็วางไว้แล้วครับก็ธันวาคมฮะ
บอกได้เลย ครับผม
Do we find this on December?
Yeah, but but next fight here first and and then after that after that
ฮะ เออเขาคือเขาเขาก็พร้อมที่จะชกไอรีเวนด้วย
ครับอยากเขาเขาอยากจะต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส อยากจะสร้างชื่อเสียงพ่อก็เป็นนักมวยเก่าคุณพ่อเป็นนักมวยเก่าคุ้ณพ่อเมื่อก่อนเป็นนักมวยนะ
ครับผม โอ นี่นี่พ่อ โอ้นี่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  ลูก
ex fighter ex fighter
อ๋อเขาเคยชก
ไอ้ต่อยแม็กซ์มวยไทยใช่ไหมไอ้คืออะไร
เคยไปนะเอ้า โอ้โหสุดยอดเลยลูกไม้
เออเขาเป็นนักมวยไทย
Tito, up, up.
อ่า
Make him better. Make Tito better.
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เขาไม่เข้าใจครับ
เขาไม่เข้าใจเชฟบดครับ
Happy birthday to you.
อ่าโอ้โหพี่
โอเค
ฮะ
Happy birthday Happy birthday
ให้ไปวันเดย์เขาวันเกิดเขาเหรอฮะ
เพิ่งเพิ่งครบอายุสิบห้ามาสองวัน
ไอ้เหรอโอ้
อ่าคุณยงนะเพราะก่อนหน้านี้ต่อยที่รังสิตตลอด
โอ้ ครับผมโอ้สุดยอดเลย
ต่อยรังสิตตลอดไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกที่ต่อยราชดำเนินเพราะว่าอายุเพิ่งครบสิบห้า
อ่า โอ้เอาล่ะครับผมติดตามผลงานของตีโต้ได้เลยนะครับผมอ่ายินดี
ครับ